เราเราปิดจุชุบเลยพี่สวย
เฮ้ยเพื่อนตาย
เล่นเล่นต่อพี่เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่ออย่าพี่เล่นต่อมา เล่นต่อเล่นต่อไอ้บาไปชุบไอ้บาไปชุบ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูกันนี่อยู่
ว่ากูซุนแค่ไหน
เนี่ยรถหรือเต้า
เฮ้ยเฮ้ย
เต้ารถหรือเต้า
เฮ้ย
เป็นดราม่าเนี่ยผมออกร้านเนี่ยหมุนหอยเหรอ
ไม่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 ดราม่าไม่ดราม่าเมื่อกี้กูออกกูเจอออกควีนกูออกกันสามตี้อ่ะไม่เห็นดราม่าสักแอะออกควีนยิ้มเลยอ่ะ
เขาจบจบช้าพี่ไม่รู้ใครไปชนมัน
เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงกลายเป็นมีร้านหญิงล้วนเกิดมาพี่ วงชมพูอย่างเงี้ย แล้วก็
แค่ลดจำนวนลดเหลือเจ็ดคนแปดคนก็ก็พอแล้ว
ถ้าถ้าถ้าจะมีร้านหญิงล้วนก็เกินไปอ่ะน้องเฮียเขาก็ได้แก๊งเดียวอ่ะ
ไหนอะหมุนหน่อยไม่เห็นมีเลยใครเลย
นี่ไงถึงแล้ว
ก็มากี่คนแล้วผมต้องลงไหม
ห้า
น้อยน้อยกว่าที่นู่นใช่ปะน้อยกว่ามือสองใช่ปะ
พี่รีบเข้าวงดิฮัลโหลพี่แอคอะไรอะ
มันเข้าแล้วอะไรของมึง
อะไรแอคอะไรอะ
อ้าวกูไม่เห็นวง
สีเลย
ใจเย็นครับเนี่ย
เดี๋ยวฟาน
คุยเรื่องอันนี้มาหมดแล้ว ต้องต้องจับคู่คนหนึ่ง คิโบจับคู่ไหนคิโบ
แม้ไม่ได้เจอ
มีไม้คำละกูถือมีดได้ละ
ฉันคิดถึงเธอ เอ้ยเดี๋ยวสามคนเล่นไม้นะเดี๋ยวพี่ไก่บาสเล่นมีดเอง หวดกันเลยให้เต็มที่
ผมเล่นหมัดพี่
แล้วแต่โคตรมึงอะ
ดิดูดิดูดิ
กูบอกกูนัด airdrop ไม่มายี่เขียวสัตว์
แหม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 พี่ผมมาเรื่องหูตลอด
ไม่ไม่อ้าวไอ้เหี้ยมึงสองวันแล้ว กูนัดกูก็มากูมึงคิดดูอ่ะกูแค่
อะไรตอนที่พี่ไม่มา
ไม่ก็กูไม่ได้นัดไง
เล่นกับสีฟ้าเหมือนเดิมพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะพี่
มึงรู้ป่าวว่ากูอะตั้งนาฬิกาปลุกมาเลยนะเว้ยทั้งที่กูไม่ได้ตื่นหรอก
ไม่กักนะพี่ไม่กักนะ
แก้หน่อยแก้หน่อย เปิดเปิด ชุบชุบชุบเขาได้นะชุบง่ายอ่ะเขาอ่ะ ตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้ โอ้ what the fuck เฮ้ยแล้วไปมันผ่าน วิ่งวิ่งวิ่งผ่านกูไปงั้นน่ะไอ้ทัน จริงๆที่มีเธออยู่
เฮ้ยถือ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 ไม้ค้ำกันเลยถือไม้ค้ำกัน
โอ้
เมื่อกี้เหลือสามคนนะ
เดี๋ยวพี่จูเอง
สองพี่นุ๊ก
เล่นง่ายๆเฮ้ยทีมให้บาร์ดิ ไอ้บาร์ไปไหนอ่ะอ้าวอยู่ที่ตีนกูนี่วะ
ชุบชุบ
กูก็ว่าบาร์ไปไหน นอนตายที่ตีนกู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไอ ไอทัน เอดีไม่ต้องเก็บเขาหรอกมันมาเลย
แล้วล่อไปเจ็ดตัวเนี่ย มีอะไรให้ปะ
เออให้ให้ชนะเหอะตอนนี้อยากได้ล้านกูยังไม่ได้ล้านกันเลยเนี่ยกูหดหู่กันมากเลยเนี่ย
ทำไมถึงไม่ได้อ่ะ
ปิดเขาไม่ลงกันดิเจอเจอแก๊งเจอเอ้ย อ้าวแล้วทำไม
ตอนแรกกูไม่มีไม้ค้ำให้ไงครับกูเลยเปลี่ยนมีดไม่ได้ไงครับ
อะไรพี่นุ๊กพาเล่นร้านยังไงเนี่ย
มันก็แพ้ไงเจอแก๊งไอ้ต้นตีตายหมดอะเมื่อกี้เนี้ย
พี่ไปหย่องไงพี่ไปหย่องพี่เลยแพ้ไง
คำว่าตีตายอย่างนี้พี่จะเบมพวกผมทำไมอ่ะพี่หนุกพี่จะบอกว่าผม
เบมอะไรไม่ได้เบมไม่ได้เบมไม่ได้เบม อ้าวแล้วทำไมคือเมื่อกี้แก๊งแก๊งติดเท้าเขาหล่อใช่ปะรอบแรกอะ
ไม่ใช่เขาหล่อ
อ้าวถ้างั้นถ้างั้นเขาก็ต้องเจอแก๊งที่จบจบทีหลังเลยถูกหรือเปล่า เอ้ยใช่ป่ะอ๋อกดกดไม่เหมือนกันนี่กดไม่เหมือนกัน
ที่นี่เขารอรอบท้ายเลยพี่รอชิงเลย
ไม่ไม่ใช่ดิบาร์เหมือนที่นู่นเลยเพราะว่าร้านปั๊มหอยก็นี่
ไม่มันต้องดูกดกดที่นี่กดที่นี่เป็นไงอะ เขารอ
เล่นก่อนพี่
ไปเล่นเลยเล่นเลย
ไอ้ของเราก็ได้ร้านแล้วพี่
ไอ้สีขาวเหรอ
เออนั่นน่ะสีขาวอ่ะเขาบอกให้ที่ไอ้แก๊งรอเขาบอก
มึงมึงไม่ต้องเล่นวัดสุดกันนะเว้ยมึงมึงไม่ต้องเล่นวัดสุดกันนะเว้ย
กูไม่ได้วัดเลยกูไม่ได้วัดเลย
ไม่จริงๆจริงๆเขาต้องเล่นกันนะเว้ยเราต้องรอนะเว้ย
เดี๋ยวพี่บอก
เนี่ย ทำไมต้องโดนอะไรแบบนี้วะ งงว่ะ โดนแบบขี้หลังอะไรอย่างเงี้ย
เขาชุบเขาชุบ
เอาชุบเราไม่ชุบอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเสร็จ ชุบนะ ชุบระวัง
สองแล้วโหล
ปีเตอร์ชุบหน่อยปีเตอร์ชุบหน่อยปีเตอร์ชุบหน่อยกูไล่ชุบอยู่ นุกยาวมาพี่นุก
ไอ้ขี้บามันแทงโดนตะกูวะ ไอ้บามันโดนแทงมันแทงโดนแต่พี่เมื่อกี้
พี่นุ๊กเก้าคิวแล้วพี่นุ๊ก
ไม่เป็นไรครับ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 
ไม่เป็นไร
ครับผมครับ
เอไอบาร์เอพีเอสตรงนี้มึงเท่าไหร่วะ
เออดิ
ร้อยห้าสิบ
สิบหรอโอเค
ตายแล้วนะพี่จะได้ล้านแล้วนะวันนี้เราจะ
ร้อยเก้าสิบแปด
ใช่เหรอพี่ร้อยเก้าแปดเลยเหรอ
พูดไปงั้น
ไปฟังเยี่ยม
เท่าเท่าไอ้บาแหละร้อยสี่สิบกว่า
เนี่ยเนี่ยพี่เป็นผู้ใหญ่ไม่น่าเชื่อถือแหละ
ครับ
เล่นเล่นกักไม่กัก
เอ่อไม่ไม่กักก็ได้ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ไม่กักนะไม่กัก
ไม่กักนะ
ไอ้เล่นไม้ค้ำเลยนะถ้าไอ้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ปิด
สุดสุดสุดเดิมได้ไหมพี่พี่เล่น safe ได้ไหมถ้าพี่อยากได้ร้านชัวร์
พี่พี่เล่น safe ให้พี่เล่น safe ให้เดี๋ยวพี่รอชุบให้
เดี๋ยวผมได้ไล่ไล่ trade ให้พี่
ไม่ต้องไปตามเขาไม่ต้องไปตามเขา
ไม่ไม่ไม่ต้องแบบไม่ต้องไปไปนี่เขาแบบเล่น safe อะชีวิต ร้านนะ แบบถ้ามั่นใจก็เล่นเลยถ้าถ้ามั่นใจก็ใส่เลยไม่ไม่ใช่หนีดิไม่ใช่หนีดิ ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยมันต้องมีคนแทงให้กูเหี้ย
มีสนับอะมามาจับตรงนี้ดิมาเล่นด้วยกันพันพันอย่าแยก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่กูจับให้
เดี๋ยวตายบา
หนึ่ง
เล่นเล่นมาปิดนะ
ปิดปิดปิดฝั่งนี้
ตายเป็นแถบ
โอ้ขอย้ำมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน สนับเราไม่มีพี่ มาเล่นโซนเดียวกัน
พี่พี่จับจับจับ
โซนไหนล่ะไอ้เหี้ย
จับจับต่อยต่อยไปพี่พี่เวท
หนึ่งกำลังไปเพื่อน
ตาย โซนไหนล่ะไอ้ผายกูก็อยู่โซนนี้อยู่แล้ว
จะปิดให้
ไม่ได้ทำอะไรเลยไล่ชุบอย่างเดียวเลยผม
รู้แล้ว
โอ้
สองได้สองพี่นุ๊กไปชุบไปชุบก่อน
พี่ล็อกไปนะพี่เวท
พี่นุกชุบไม่ได้ ชุบอีกชุบอีกชุบอีกพี่นุกเล่นก่อนไอ้คีโบชุบคีโบชุบ
ได้ได้ได้
พี่นุกมาเล่นกับผมดิพี่นุก
พี่
มีคนชุบนะเขามีคนชุบคนหนึ่งนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปไหม
พี่นุกมีดพี่นุกมีดพี่นุกมีดพี่ชาย สวยพี่ชายพี่ชายรอพี่ชายรอพี่ชายรอ พี่ชายรอสวย อย่ายัดอย่ายัด รอรอปิดจุดชุบเลยพี่สวย
เฮ้ยเพื่อนตาย
เล่นเล่นต่อพี่เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่ออย่าพี่เล่นต่อมา เล่นต่อเล่นต่อไอ้บาไปชุบไอ้บาไปชุบ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูกันนิ้วกันนิ้ว ไปนะ
เยอะเยอะเลนเยอะเยอะเลน ชุบไปชุบไปชุบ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  เล่นต่อนะ
เข้าวอร์ดด้วยนะเพื่อนเข้าวอร์ด
พี่พี่นุกเหมือนเดิมพี่
ผมช่วย
ตายสองตายสอง
ตายตาย
ระวัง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 
ตายตายตายค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นหัว
เล่นต่อเล่นต่อพี่เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
เล่นไปเล่นไปสองคนอ่ะเล่นไปเหลือแค่สองคนเหลือแค่สองคนเล่นไปเลย
พี่นุกพี่นุกเอาสนับก่อนพี่นุกพี่นุก
ได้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 
สวยพี่นุกมา บาปิดเองเลย บาปิดเอง ถีบถีบให้ถีบให้ถีบให้
ทีมาทีมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเล่นใหม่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 พี่พี่นุกมามามาปิดตัวชุบ
จิ้มหน่อย
ตัวทีบ
สวย
ยัดได้ปะ ไปมามามาไอจอเลยพี่พี่นุ๊กมายัดหน่อย
มามา
ไอ้บาไอ้บาบารอชีพรอทีบรอทีบไอ้โบรอทีบให้ไอ้บา
ไม่เอา
ถีบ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 ถอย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 กูกูกูเองกูเองกูเองถอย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 
รอหน้าร้านได้เก็บ stamina ไว้ไม่ต้องวิ่งนะทัน
รอรออยู่พี่เหรอ
ในร้านเลยหน่วยในร้านเลยใหญ่ให้เขาออกใหญ่ให้เขาออก
พี่รอไม้สองเลยพี่นุ๊ก
ตายตาย
ยัดยัดยัด
อาจจะเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
เจ็บเจ็บใช่ใช่เจ็บกูกูเจ็บไม่โอ้โดนกูทุกดอก
คำหลังพี่
ตายตาย
พี่เป็นไงเป็นไง
ไม่รู้พี่จะร้องโอโอ
เดี๋ยวชุบเองก็ได้ครับ
ทำไมอะพี่
พี่ชาย
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวชุบคน
อ๋อ
เพื่อนเลยก็ได้ครับ
ครับผม จบแล้วใช่ไหมเนี่ยครับ จบแล้ว
จบแล้วครับจบแล้วครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สามคิว
เหนื่อยชิบหาย
พี่แก๊งเราต้องมีสนับนะพี่ถ้าจะงัดร้านอ่ะ ผมบอกเลยว่ามัน โอ พี พี่ตอนเนี้ย
ทำ ทำให้พี่ไหมล่ะ
สนับอะ
ไม้ไม่เอา
อืมแล้วแต่พี่อ่ะ
สามอันป่ะตะเกีย
มันต้องมีอ่ะ เพราะว่าเพราะว่ามันสำคัญเลยตะเกียบสนับแม่งจับผมสองอ่ะ
ไม่ แต่ไอชิปบอกว่าเดี๋ยวมันจะมันจะโดน nerf ละ เหมือน skin อาร์
โดน nerf
วีอ่ะขายทำมาขาย skin แล้วก็จะ nerf ละ
ถูกพี่ไม่งั้นมันไม่ไหวพี่เล่นร้านอ่ะ คนไม่มีสนับคือ
ต้อง nerf อยู่แล้วต้อง nerf อยู่แล้ว
มันโดน damage เท่าไหร่
พี่นุผมว่าผมมองว่าเอาเอาไม้ดีกว่าพี่ยอมยอมแบบช่วงนี้แบบแค่แค่มีดเราช่วยกันเบิร์ดดีๆอ่ะผมว่าแล้วเราพี่ไม่มีไม้แบบใช้อนาคตยาวๆดีกว่า
อืมอืม
แต่เมื่อกี้เล่นเล่นเล่นกันดีจัดเลย
เพราะว่าเมื่อกี้ที่เขาไออย่าลืมพี่นายกเขา spoil มาว่าแบบชิ้นส่วนปืนอีกไม่นานก็จะเข้าอะนะเว้ยถ้ามีปืนสนับก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ละ
ก็ถูก เออ ถ้ามีปืนสนับเล่นยากเลย
ไปไมเซดีกว่าพี่ damage สี่สิบ
patch ต่อไปนาโนก็มาแล้ว รอเลย
ตอนเหลือตอนตอนเหลือผมคนเดียวเขามาเจ็ดเลยอะพี่
เออให้ชนะมั้งครับคนดู ไม่ไหวว่ะ ถ้าไม่ลั่นกูร้อนแน่
แบบแล้ว
เปลืองชิบหาย
ผมโดนปิดตัวชุบน่ะ